ถามหาสันติภาพ มันเป็นได้เพียงความฝัน เพราะว่าในความจริงกูยังเห็นคนฆ่ากัน
วันนี้ไปหลายที่เป็นครั้งแรกที่พี่แว่นได้ใช้เบาะคู่ครับวันนี้ไปกับสกอยจินนี่ เดี๋ยวไปส่งจินนี่ไปหาหมอแถวทองหล่อกันครับ แล้วไป แยกรัชดาลาดพร้าวครับไป
จะถึงไหมเนี่ย
ฮะ
จะถึงไหมเนี่ย
ถึงไปดู Bomb At Track กับ คีรอส เราแฟนคีรอสนะฮะแล้วก็ไปจบทริปที่ร้านเจเซเรนา วันนี้น่าจะเป็นวันอาทิตย์ที่ว่างวันสุดท้ายในรอบสาม สองถึงสามเดือนหลังจากนี้นะเพราะพี่แว่นไม่ว่างแล้วเมื่อวานเพิ่งไปดูครับ Bomb At Track โดนเส้นมาก นะฮะ
จักรจี้เหรอ
ไม่ใช่โอเค เอ้ยโทษ
เฮ้ยโอ้ยเจ็บจริงๆนี่
โอ้เจ็บเลยเหรอ
เหมือนกระดูกก๊อกเลยเมื่อกี้ มันมันแบบมันฝืดไปดี
ก้าวมันต้องใช้จังหวะก้าวไง
โอ้โหเล่นเกมไม่ได้มั้งเนี่ย
อืม โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
ขึ้นไงวะเนี่ย มันจะไม่โดนท่อ
ปรับสักห้า ฮะ ก็เหยียบขึ้นเลยเหยียบ
เหยียบแล้วก็สปริงตัวฮะ
อ่า ตีนซ้ายเหยียบ
พี่ยืนดีๆอันนี้เหยียบ
อ่าอ่าเหยียบเลยอ่า อืมนั่นแหละ
เออ
ไปทองหล่อ
อย่าไปสนใจ อย่าไปเสียใจ ไม่ต้องร้องไห้ คนที่จากไป ไม่ต้องเฝ้ารอให้เขากลับมาหาอีกครั้งไม่ควรไปสนใจ ฉันไม่เคยรู้ฉันไม่เคยรู้ฉันไม่เคยรู้เธออยากจะเลือกใครไม่เคยแม้แต่คิดไม่เคยระแวงสงสัยสุดท้ายกลายเป็นคนที่เสียใจ มีแต่เชื่อใจ มีแต่ไว้ใจ มีแต่ให้ใจไม่รู้เธอทำได้ไง มีแต่เรื่องดีไม่เคยจะมีลางร้ายอะไรว่าเธอจะเป็นคนเปลี่ยนไป ฉันน่าจะรู้ฉันน่าจะรู้ฉันน่าจะรู้เธออาจไม่พอ ใจไม่เคยแม้แต่คิดไม่เคยจะคอยสงสัยสุดท้ายดันเป็นเธอที่หายไป
ถึงแล้ว อืม กว่าจะถอดได้ เดี๋ยวไปหาคีรอสต่อเดี๋ยวนี้หาหมอเรียบร้อยแล้ว ร้านนี้อยู่ตรง ทองหล่อยี่สิบครับ แพงเอาเรื่อง <laughs> มาทีสี่พันห้าพัน โอเค คีรอสอยู่แถว ห้าแยกลาดพร้าว
เสียใจ ไม่ต้องร้องไห้คนที่จากไป ไม่ต้องเฝ้าคอยให้เขากลับมาหาอีกครั้งไม่ควรไปสนใจฉันไม่เคยรู้ฉันไม่เคยรู้ฉันไม่เคยรู้แค่อยากจะมีใครไม่เคยแม้แต่คิดไม่เคยระแวงสงสัยสุดท้ายกลายเป็นคนที่เสียใจ ฉันไม่เคยรู้ฉันไม่เคยรู้ฉันไม่เคยรู้ ฉันไม่เคยรู้ฉันไม่เคยรู้ฉันไม่เคยรู้
เนื่องด้วย ที่นี่มันไม่มีที่จอดรถบิ๊กไบค์ครับก็เลยไม่กล้าเอามาจอดก็เลยเอาเอารถไปจอดที่คอนโดของของคีรอสนะฮะ นะคอนโดของคีรอส คีรอสอยู่กับเพื่อนสนิทนะฮะ ดู <laughs> เอาเป็น คำตอบแบบดารานะอยู่กับเพื่อนสนิทครับ <laughs> อยู่กับแฟนครับ ก็ เขาเขาเรียกว่าตรงนี้เป็น The Connection นะฮะเป็นสถานที่ที่จัด
ว่าอยู่ว่ามันต้องมีที่ลง
ที่จัดไอ้พวกสัมมนาอะไรต่างๆนะฮะ เป็นงานของ Paradox วันนี้แต่พี่แว่นขออนุญาตไม่ดู Paradox นะจริง Paradox นี่ดูตั้งแต่งานแฟตครั้งที่สองที่อ่า Imperial ลาดพร้าวแล้วนะฮะดูมานานมากครับเป็นสิบปีทีนี้ขอดูวงหน้าใหม่ก่อน ตามมาดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วใน Bomb At Track เมื่อวานนี้ยังค้างอยู่นะฮะตอนนี้อยู่ดูด็อกเฟส มา
ขอบคุณบอมแบงค์แท็กขอเสียงให้บอมแบงค์แท็กอีกทีแล้ว โอ้ย โคตรมัน
ดูล้อดิ
อ๋อ เช็ค one two ก็อยากจะอันตรธานหายตัวไปจากโลกเผื่อว่ามันจะทำให้ฉันได้ลืมความโศกโลกของคนรวมโลกของคนโลภเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ตายจากความคิดตายจากความรู้สึกตายจากโลกแห่งจิตสำนึกตายจากสิ่งรอบด้านตายจากคนอันธพาลตายจากความที่ไม่ยังยืนไม่ยาวนานตายจากเวลาและสายตาทุกสิ่งที่จดจำและพ้นผ่าน อ้อ คิดง่ายแต่ว่าทำไม่ได้ Come on คิดง่ายแต่ว่าทำไม่ได้ อ้ออ้อ
มีสองรูพอดีครับ
อ้อ คิดง่ายแต่ว่าทำไม่ได้
ไม่
ย้อนกลับไปนึกถึงตอนที่ฉันยังเด็กทุกสิ่งที่สวยเหมือนถูกสั่งให้เสพโลกที่ยังไม่รู้โลกที่ยังไม่เท่าทันโลกที่ยังไร้เดียงสาโลกที่มีแต่แปลกฟาด
เราเรามีสองรู โทษนะแป๊บนึง โอเคเป็นของเราเรารถเก๋ง
โลกแห่งความสนุกที่สลับสับเปลี่ยนไปทุกวันไม่ต้องเจอกับคำว่ารับผิดชอบไม่ต้องตอบปัญหาเจ้านายแบบรายวัน
น่าจะได้อยู่ป่ะอาร์ตได้อยู่เนาะ ตอนนั้นพี่จอดตรงไหนตรงนี้เหรอพี่จอดรูนี้เหรอ
ไม่ต้องกลัวความผิด ก็เพราะว่าผมยังคิดไม่ทันคงมีคนอยู่ไม่มากไม่น้อยที่อยากจะปล่อยอยากจะปล่อยอยากจะหนี
ไม่จอดตรงไหน อ๋อตอนนั้นเราจอดโน่น ตอนนี้อยู่ร้าน อ่าที่จริงเขาชื่อว่าร้านไอ้ส้มตำปากหมานะฮะแต่พี่แว่นเรียกว่าเจเซเรนาเพราะแต่ก่อนหน้าเขาเหมือนเซเรนาวิลเลียม <laughs> จริง ร้านนี้เนี่ยเอ้ยแต่ก่อนพี่แว่นอยู่หกสิบทับสามครับร้านนี้อยู่ หกสิบทับสอง นะฮะก่อนนี้เจ๊นี่ยัง ยังสับ สับมะม่วงสับกระท้อนขายอยู่ตามซอยรามหกสิบทับหนึ่งทับสองทับสามอยู่เลยนะฮะ
จนถึงตอนเนี้ยเหลือแต่มีดแล้ว
ตอนเนี้ย <laughs> เหลือแต่มีด ตอนแล้วแล้วสักแป๊บหนึ่งก็มาทำร้านส้มตำขายที่ปากซอยสิบทับสองมีโต๊ะอยู่สี่โต๊ะตอนนั้นพี่แว่นยังเล่นเกมอยู่ หมายถึงเล่นตามร้านเกมนะชื่อร้านไซเบอร์ไทม์ฮะเสร็จเล่นเกม ล่าบอสเสร็จก็ มากินที่นี่นะฮะมากินที่ปากซอยแล้วลูกค้าเริ่มเยอะมันอร่อยเนาะ ก็มาเปลี่ยนที่เข้ามาในซอยนิดนึงแล้วก็เซ้งระยะยาวกับที่นี่ฮะ แล้วลูกค้าแบบเยอะมาก นะฮะ เยอะจริง บอกไว้เลยว่าใครจะมาที่นี่อ่ะถ้าหิวเนี่ยต้องทำใจครับเพราะว่าเพราะว่าทำช้าครับทำทำโคตรช้าเลยยิ่งเมนูที่เป็นส้มตำเนี่ย เจ๊เขาโขลกเองนะเจ๊เขาโขลกเองส่วนอย่างอื่นก็อร่อยแต่ที่พี่แว่นกินประจำก็จะเป็นส้มตำกุ้งสดปูสด หมูย่างเนื้อย่าง นะฮะ อ่าต้มแซ่บเนื้อ ปลาเผากุ้งเผานี่ทีเด็ดเลยฮะกุ้งเผาอร่อยมาก นอกนั้นเคยสั่งมาแล้วมันไม่ค่อยไม่ค่อยโดนเส้นเท่าไหร่ธรรมดานะฮะพวกตับหวานพวกลาบอะไรพวกนี้ธรรมดาไม่ค่อยโดนเส้น เดี๋ยวรออาหาร ก็อันนี้เป็นหมูย่างครับสูตรของที่นี่มันจะมันจะนุ่มๆนะแอบเห็นเขา แอบเห็นลุงเขาใส่เขาใส่ทิชชู่ลงมาด้วย
โอ้โห
แอบเห็นลุงเขาใส่ไอ้ อะไรนะ ซอสพริกด้วยแล้วก็ตบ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 อ่ะเหมือนแบบซอสเบย์อ่ะ
ตาแบร์
แบร์เดอะเบย์ เอออารมณ์ประมาณนั้น
ได้หมด
อันนี้หมูอร่อยครับอันนี้หมู น้ำจิ้มนะ
ทำไม เป็นอะไรมา
ชีวิตมองหน้ามีปัญหา
มันคือร้านเป็ดอ่ะ
อืม วันนี้มาอีกจานหนึ่งเป็นเนื้อใช่ไหม เนื้อย่าง ก่อนกินต้องหั่นก่อนยำมันก่อน จะได้ไหม้ได้ทั่วถึงอันนี้ไม่ใช่ เนื้อกับหมูน่าจะสูตรเดียวกันแต่เป็นเออเป็นแบบแยกเป็นเนื้อนั่นเอง ทีละเดี๋ยวแกะปลาหน่อยอันนี้ทีเด็ดของร้านนี้ ก็
แกะหน่อย
ใช้ปลา รู้สึกว่าหลังๆมาใช้ปลาซีพีละทีเด็ดของที่นี่ก็คือ มันจะชุ่มครับ นี่
ครับผม
ปรากฏว่าแกะมาแห้งผาก <laughs> ไม่แต่กินกินทุกครั้งอะมันจะชุ่ม
ขอข้าวอะไรได้ปะ ประมาณ ครับ
นี่ครับเป็น เพื่อนสนิทคีรอสนะครับเขาแกะให้นะฮะ
อันนี้ข้าวเหนียวต้องรีวิวป่ะ
ไม่ต้องข้าวเหนียว นี่ครับ จาไหลนี้ นี่ครับพี่แว่นเขาเรียกว่าถอดเสื้อนี่ นี่ครับดูความชุ่ม โอ้เอาเลยไก่ อืม นี่ฮะแล้วก็ เขาก็จะยัดพวกเครื่องสมุนไพรอะไรพวกนี้กินได้นะหอมๆเลยอ่ะ
ลงพื้นไปเลย
โอ้ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะฮะ
ร้อนว่ะ
อันนี้ครับเป็นเมนูที่ไม่น่าจะมาอยู่ตามร้านอาหารอีสานแบบนี้แต่ร้านอาหารอีสานของที่นี่เขาเรียกว่าเป็นฟิวชั่น
ฟิวชั่น
<laughs> คือ
สมัยแรกๆเขามีป่ะ
ไม่มีมามีตอนที่ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะฮะ
เขาคิดเขาคิดได้ไงวะ
กุ้งเผา อร่อยมากครับ มันอ่า
คิดได้ไงกับการที่ต้องมี
เจ๊เขาจะเผาแบบ เจ๊เขาจะเผาแบบเขาจะเอาเอาเกลือโปะเอาเกลือโปะทั้ง ทั้งปลาทั้งกุ้งฮะแล้วเวลาเราแกะเราเอามือแกะเนี่ย
ถ่ายโอเวอร์ออลตรงงาน
เกลือมันอยู่ตรงปลายนิ้วอ่ะแล้วก็เลียนิ้วแม่งอ่ะ นะฮะอันนี้หนึ่งโล โลน่าจะเท่าไหร่อะสิบขีดประมาณนั้นไม่ขาดไม่เกิน
ห้าร้อยห้าสิบ แต่วันนั้นคนคนน้อย
อันนี้ฮะเป็นเมนู
ไม่ใช่เลยอ่ะ
ที่ว่า แบบ recommend เมนูเป็นส้มตำแบบกุ้งสดปูสดแต่ที่จริง
recommend แปลว่าอะไร
อ่าแปลว่า แนะนำ ก็จะใส่กุ้ง
เป็นคนที่ชอบพูดไทยคำอังกฤษครับ
ฟรีซแช่แข็งเอ้ยอันนี้ปูอันนี้กุ้ง นะฮะ ถ้าจะฮากว่านี้อันนี้ปูอันนี้ทักษิณ <laughs> อ่า ที่จริงมันไม่เชิงแบบตำนะฮะมันจะเป็นเหมือนน้ำยำ นะฮะน้ำเนี่ยเหมือนน้ำยำ
มันต้องอันนี้ปูนี้น้อย
ไอ้น้ำเนี่ยเอาไปใส่กับอะไรก็อร่อย
ใช้ในกาแฟได้ปะ
จริงๆ ใครมาเสียงดังแถวนี้ปะ นี่ฮะอืมอร่อยมาก ต้องมาโดนครับ ต้องมาโดนนะอันนี้เดี๋ยวขอตัวกินก่อน โอ้เต็มโต๊ะจริง
เอาหัวไปด้วย
นะฮะ
เอาใส่ไปได้อ๋อจิมไม่ใส่
อิ่มแล้วครับ เอาพี่ล้อทำไมหน้าดูซีด
พี่ฟ้าเราเร็ว
ๆเอาโอ้โห รีบไปไหน
ไปที
อ๋อรีบไปฉี่นะฮะ
พร้อมแฮมโนพร้อม
พี่เปิดไอ้นี่แล้วเหรอ
อืม
ไม่ได้ผมต้องอยู่กับความจริงอยู่กับวันนี้อยู่กับทุกสิ่งอยู่กับเรื่องต่างๆที่มันจะคอยก่อกินจะบานอย่างกับลิงผมต้องแก้ปัญหาที่มันหนาให้มันบางลงไป แล้วก็คิดว่าความสุขทุกสิ่ง มันขึ้นอยู่กับหัวใจ คงมีคนอยู่ไม่มากและไม่น้อยที่อยากจะปล่อยอยากจะถอยอยากจะหนีคิดง่ายแต่ว่าทำไม่ได้ คิดง่ายแต่ว่าทำไม่ได้ คงมีคนอยู่ไม่มากและไม่น้อยที่อยากจะปล่อยผ่านไปที่คิดง่ายแต่ว่าทำไม่ได้ คิดง่ายแต่ว่าทำไม่ได้พอคงมีคนอยู่ไม่มากและไม่น้อยที่อยากจะปล่อยอยากจะถอยอยากจะหนีคงมีคนอยู่ไม่มากและไม่น้อยที่อยากจะปล่อยผ่านไปที่คงมีคนอยู่ไม่มากและไม่น้อยที่อยากจะปล่อยอยากจะถอยอยากจะหนีคงมีคนอยู่ไม่มากและไม่น้อยที่อยากจะปล่อยผ่านไปที่ง่ายง่ายแต่ว่าทำไม่ได้ เอ๊ะ เรื่องง่ายแต่ว่าทำไม่ได้ Come on ง่ายง่ายแต่ว่าทำไม่ได้ เรื่องง่ายแต่ว่าทำไม่ได้ ทำไม่ได้
เป็นบ้าอะไรซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วหลับ เอฟ ถึงแล้วฮะบีเกิลน่าจะงอแง แว่นเขาเข้า ตามสเต็ปเทพ นะ รอบนี้ทีเดียว ถึงบ้านแล้ว โดยสวัสดิภาพครับ ปิดไป โอ้โห ร้อนเอาเรื่อง ถุงมือ โอ้โห อืมเราไปถอดหมวกกันน็อกนะจินนี่ โอ้นี้ โอ้มีคนมา เกิด บีเกิล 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 อึ๊บ
รถตัวนี้ค่ะ
บีเกิล อึ๊บอ่า อืม ยังได้กินน้ำใหม่บ้างปะเนี่ย
ตลกเหรอ มึงตลกเหรอ เดี๋ยวกูจริงมึงหัวแบะสัตว์ตลกเหรอมึงตลกเหรอให้มึงตลกเหรอเดี๋ยวกูจริงมึงหัวแบะสัตว์ตลกเหรอ กูจะบอกกันได้ว่าแต่ละคนนั้นไม่มีกติกาเลยมีแต่พวกสวะมาท้าทายก็มาดูกูทำภาษาอะไรก็ได้